สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกินก๋วยเตี๋ยวหมดไปหนึ่งชามเหลือไปเห็นถุงน้ำซุปเจอแจ็คพอตเต็มๆอ้วกแทบพุ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ส่งต่อในโลกออนไลน์ของไต้หวันหลังจากที่ลูกค้ารายหนึ่งได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากร้านดังให้มาส่งที่บ้านหลังจากเขากินหมดไปแล้วหนึ่งห่อก็พบกับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในถุงน้ำซุปซึ่งถ้ามองผ่านๆอาจนึกว่าเป็นพวกผักที่อยู่ในน้ำซุปแต่งานนี้กลับไม่ใช่แบบที่เขาคิดทำเอาอ้วกแทบพุ่งทันทีโดยเว็บไซต์ต่างประเทศ e news dot t w ได้มีการเผยแพร่เรื่องของลูกค้ารายหนึ่งที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากร้านดังในเมืองอี้หลานให้มาส่งที่บ้านในวันที่พายุไต้ฝุ่นถล่มเมืองเมื่อวันที่สามกันยายนซึ่งหลังจากที่เขากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามแรกหมดไปแล้วพอจะกินชามที่สองกลับพบว่าถุงน้ำซุปมีแมลงสาบตัวใหญ่มากงานนี้เขาได้ร้องเรียนไปยังแพลตฟอร์มจัดส่งอาหารทางบริษัทจะชดเชยให้เขา หกสิบห้า ดอลลาร์ไต้หวันนอกจากนี้เขายังโทรไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดังกล่าวทางร้านไม่ได้ตอบอะไรและตัดสายทิ้งทันทีทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปยังโซเชียลของไต้หวันได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตตามไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวลดดาวในบัญชีโซเชียลซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งร้านให้ปรับปรุงเรื่องความสะอาดด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ